สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนๆกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มีเรื่องใหญ่จริง ๆ ที่ทุกคนจับตาเลย ก็คือการตัดสินใจล่าสุดของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดที่เขาลดอัตราดอกเบี้ยไปตามที่ตลาดคาดกันไว้นั่นแหละครับ แต่ว่าเรื่องนี้มันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย คือเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยสัญญาณแปลกๆ ที่น่าสนใจ แล้วก็น่ากังวลด้วย ดูไม่เหมือนการลดดอกเบี้ยปกติเท่าไหร่เลยครับ
ใช่ค่ะ คือวันนี้เราจะมาขุดคุยเบื้องหลังมติเฟดครั้งนี้กัน ว่าจริง ๆ แล้วมันบอกอะไรเราบ้าง ทั้งเรื่องความเห็นที่ไม่ตรงกันในบอร์ดเอง สัญญาณเตือนจากตลาดแรงงานที่ ดูน่าเป็นห่วงมากๆ แล้วก็ความเสี่ยงของภาวะที่เรียกว่า Stagflation นะคะ รวมถึงทิศทางนโยบายในอนาคตที่ดูจะยังแบบว่าไม่แน่นอนเอาซะเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นนี้กันเลยดีกว่า ข่าวหลักๆ เลยก็คือ คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือ FOMC เนี่ยเขามีมติลดดอกเบี้ยนโยบายลง 0.25%ทำให้กรอบใหม่ไปอยู่ที่ 4.00%ถึง 4.25%ซึ่งนี่คือลดครั้งแรกเลย หลังจากที่คงดอกเบี้ยมาตลอด 5 ครั้งรวดเลยนะปีนี้
คือคุณสตีเฟน มีแรน ซึ่งเป็นสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลย แต่ที่อาจจะแปลกนิดหน่อยคือเขาไม่ได้ค้านเพราะไม่อยากให้ลดนะคะ แต่กลับอยากให้ลดแรงกว่านี้อีก คืออยากให้ลดไปเลย 0.50%นะคะ
อ้าว อยากให้ลดเยอะกว่าเดิมเหรอครับ เอ๊ะ มันส่งสัญญาณอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับแบบนี้
ก็เป็นไปได้หลายอย่างเลยค่ะ อาจจะสะท้อนความเห็นที่แตกต่างกันจริง ๆ แบบชัดเจนมากๆในบอร์ดเฟดเอง หรือบางคนก็มองว่ามันอาจจะเป็นภาพสะท้อนจากแรงกดดันทางการเมืองที่เคยมีข่าวก่อนหน้านี้ ที่มีความพยายามจากทำเนียบขาวอะค่ะ ที่จะเปลี่ยนตัวกรรมการเฟดแล้วก็แต่งตั้งคนที่อาจจะเห็นด้วยกับแนวทางของตัวเองเข้ามา ซึ่งคุณมีแรนก็คือคนที่ถูกแต่งตั้งเข้ามาในช่วงนั้นพอดี
อ๋อ หมายความว่าการลดดอกเบี้ยครั้งนี้ อาจจะไม่ได้มาจากมุมมองทางเศรษฐศาสตร์เพียวๆอย่างเดียว อาจมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยว
ก็มีการตีความไปในทางนั้นอยู่เหมือนกันค่ะว่าอาจจะมีปัจจัยเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งมันก็ทำให้ความเชื่อมั่นในความเป็นอิสระของเฟดถูกตั้งคำถามอยู่บ้างนะคะ และนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศหลังการลดดอกเบี้ยครั้งนี้มันดูไม่ค่อยสดใสนัก ทั้งๆที่เป็นการลดดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบนานเลย
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นหน้าฉากจริง ๆ นะครับเนี่ย ทีนี้ไปดูอีกประเด็นที่ดูเหมือนจะเป็นไฮไลท์หรือเป็นหัวใจสำคัญของการตัดสินใจครั้งนี้เลยดีกว่า นั่นก็คือมุมมองของเฟดต่อตลาดแรงงานสหรัฐที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลย โดยเฉพาะคำพูดของประธานเฟดเจอโรม พาวเวลที่ออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยว่า ผมไม่สามารถพูดได้อีกต่อไปแล้วว่า ตลาดแรงงานนั้นแข็งแกร่งมาก ประโยคนี้ประโยคเดียวเนี่ยถือว่าสะเทือนพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าปกติเขาจะใช้คำว่า strong หรือแข็งแกร่ง บรรยายตลาดแรงงานมาตลอด การเปลี่ยนคำพูดครั้งนี้มันมีความหมายมาก ๆ เลยค่ะ
แล้ว เหตุผลเบื้องหลังที่เขาพูดแบบนั้นคืออะไรครับ ตลาดแรงงานมันดูแย่ลงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เขาอธิบายว่าความต้องการแรงงานได้อ่อนตัวลงค่ะ แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คืออัตราการจ้างงานใหม่ที่เกิดขึ้นในช่วงหลัง ๆ เนี่ย มันดูเหมือนจะต่ำกว่าระดับที่จำเป็น หรือที่เขาเรียกว่า break even rate นะคะ ที่จะพอรักษาระดับอัตราการว่างงานให้มันคงที่ได้
Break even rate พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมครับว่าคืออะไร
ค่ะ คิดภาพง่ายๆ ก็คือจำนวนงานใหม่ที่ต้องเกิดขึ้นในแต่ละเดือน เพื่อให้มันเพียงพอที่จะรองรับคนกลุ่มใหม่ๆ ที่เข้ามาในตลาดแรงงาน อย่างเช่น คนที่เพิ่งเรียนจบ หรือคนที่อาจจะเคยออกจากงานไปแล้วกลับเข้ามาหางานใหม่นะคะ เพื่อไม่ให้อัตราการว่างงานโดยรวมมันสูงขึ้น ถ้าตัวเลขจ้างงานใหม่มันต่ำกว่าระดับนี้ ก็แปลว่ามีคนหางานมากกว่าตำแหน่งงานที่เพิ่มขึ้น สุดท้ายอัตราว่างงานก็จะค่อยๆ ขยับสูงขึ้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วตัวเลขจริง ๆ ตอนนี้มันต่ำกว่าระดับที่ว่านี้แล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือคุณพาวเวลประเมินว่า break even rate ตอนนี้เนี่ยน่าจะลดลงมาอยู่ที่ราวๆสัก 50,000 ตำแหน่งต่อเดือน แต่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือ Nonfarm payrolls ที่เราเห็นกันที่เพิ่มขึ้นเฉลี่ยในช่วงหลังๆ มันอยู่แค่ประมาณ 2.9 หมื่นตำแหน่งต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ
อืมต่ำกว่าเยอะเลยนะครับ
ค่ะ คือต่ำกว่าระดับที่จำเป็นไปแล้วจริง ๆ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็สะท้อนอยู่ในแถลงการณ์ของ FOMC ด้วยนะคะ ที่มีการปรับเปลี่ยนถ้อยคำ คือยอมรับว่าอัตราการว่างงานได้ขยับขึ้น edge up แล้วก็มีการเพิ่มประโยคที่ค่อนข้างน่ากังวลเข้ามาด้วยว่า ความเสี่ยงด้านต่ำต่อการจ้างงานได้เพิ่มสูงขึ้นค่ะ
ฟังดูน่าเป็นห่วงจริง ๆ ครับ แล้วมันมีข้อมูลอะไรอื่นอีกไหมครับ ที่มายืนยันภาพความอ่อนแอของตลาดแรงงานตรงนี้
มีค่ะ มีข้อมูลเชิงลึกชุดใหญ่ที่เพิ่งออกมาพอดีเลย เรียกว่า QCEW Quarterly Census of Employment and Wages ซึ่งข้อมูลชุดนี้เนี่ยเปรียบเหมือนเป็นการตรวจทานบัญชีการจ้างงานจริง ๆ จากนายจ้างเกือบทั้งหมดเลย ไม่ใช่แค่การประมาณการรายเดือนที่เราเห็นกันบ่อยๆ ค่ะ
อ๋อ เป็นข้อมูลจริงไม่ใช่แค่ผลสำรวจหรือประมาณการ แล้วผลการตรวจทานนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
คือค่อนข้างน่าตกใจพอสมควรเลยค่ะ ข้อมูล QCEW ล่าสุดเนี่ยชี้ว่าตัวเลขการจ้างงานจริง ๆ ในช่วง 12 เดือนจนถึงเดือนมีนาคม 2025 ที่ผ่านมาเนี่ยมันต่ำกว่าที่เคยรายงานไปในตัวเลขประมาณการรายเดือนที่เราเห็นกัน ต่ำกว่าไปถึง 910,000 ตำแหน่งเลยค่ะ
ฮะ เกือบล้านตำแหน่งเลยเหรอครับ นี่มันแสดงว่าภาพตลาดแรงงานที่เราเห็นกันก่อนหน้านี้ อาจจะดูดีเกินจริงไปมาก ๆ เลยสิครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย เหมือนกำไรที่เคยบันทึกไว้ พอมาปิดงบตรวจสอบจริง ๆ อ้าว มันหายไปเยอะเลยอะไรแบบนั้นล่ะค่ะ แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกก็คือ คุณพาวเวลบอกว่าเฟดคาดการณ์เรื่องการปรับลดตัวเลขนี้ไว้อยู่แล้ว
อ้าว เฟดรู้ล่วงหน้า
ค่ะ แสดงว่าจริง ๆ แล้วพวกเขาอาจจะเห็นสัญญาณความอ่อนแอนี้มากก่อนที่ตลาดทั่วไปจะรับรู้ด้วยซ้ำนี่แหละค่ะ น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้เฟดต้องเปลี่ยนท่าทีแล้วก็ตัดสินใจลดดอกเบี้ยในที่สุด แม้ว่าตัวเลขเงินเฟ้อจะยังดูสูงอยู่ก็ตาม เพราะว่าเสาหลักของเศรษฐกิจอย่างตลาดแรงงานเนี่ยมันกำลังเริ่มสั่นคลอนอย่างชัดเจนแล้วจริง ๆ ซึ่งเราก็เห็นได้จากอัตราว่างงานล่าสุดที่มันขยับขึ้นไปแตะ 4.3%แล้ว สูงสุดในรอบเกือบ 4 ปีเลยนะคะ
สรุปก็คือเฟดลดดอกเบี้ยครั้งนี้ ไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจดี หรือเงินเฟ้อลงแล้ว แต่ลดเพราะกังวลว่าตลาดแรงงานกำลังจะแย่ลงไปกว่านี้
ใช่ค่ะ หลักๆ เลยคือแบบนั้น ซึ่งนั่นก็นำเราไปสู่ความท้าทายที่อาจจะเรียกได้ว่ายากที่สุดที่เฟดกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เลยค่ะ
นั่นก็คือสภาวะที่เรียกว่า Stagflation ใช่ไหมครับ ที่แบบว่าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยโต การจ้างงานก็ดูจะลดลง แต่ของก็ยังแพงอยู่ เงินเฟ้อก็ยังสูง
ถูกต้องค่ะ มันคือฝันร้ายของธนาคารกลางเลยนะคะ Stagflation เนี่ย คือ stagnation เศรษฐกิจชะงักงัน บวกกับ inflation คือเงินเฟ้อ มันทำให้การดำเนินนโยบายการเงินมันยากมากมากมากเลย เหมือนกับต้องพยายามเหยียบคันเร่ง เพื่อไม่ให้เครื่องยนต์เศรษฐกิจมันดับ คือต้องดูแลตลาดแรงงาน แต่ในขณะเดียวกัน ก็ต้องคอยแตะเบรก เพื่อไม่ให้เงินเฟ้อมันพุ่งทะลุเพดานไปด้วย มันเป็นอะไรที่ขัดแย้งกันเองมากๆค่ะ
แล้วสถานการณ์ฝั่งเงินเฟ้อตอนนี้จริง ๆ มันยังน่ากังวลอยู่มากน้อยแค่ไหนครับ
ตัวเลขล่าสุดก็ยังอยู่ที่ 2.6%นะคะ ก็ยังถือว่าสูงกว่าเป้าหมาย 2%ของเฟดอยู่พอสมควรเลย แล้วประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะมากๆในช่วงนี้ก็คือผลกระทบจากเรื่องกำแพงภาษี tariff นะคะ ที่มันทำให้ต้นทุนการนำเข้าสินค้าหลายอย่างมันสูงขึ้น แล้วบริษัทต่างๆ ก็เริ่มที่จะส่งต่อต้นทุนเหล่านี้มาให้กับผู้บริโภคมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วค่ะ
อ๋อ เรื่องผลกระทบจากภาษีนี่เหมือนผมได้ยินว่าในบอร์ดเฟดเองก็ยังมีความเห็นต่างกันอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็มีการถกเถียงกันอยู่เหมือนกัน บางส่วนก็กังวลว่าผลกระทบมันอาจจะยังไม่หมดแค่นี้ แล้วก็อาจจะทำให้เงินเฟ้อมันสูงต่อเนื่องไปอีก แต่ก็มีบางส่วน อย่างเช่นคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์หรือคุณมิเชลโบแมน ก็มองว่าผลกระทบจากภาษีนี้น่าจะเป็นแค่เรื่องชั่วคราวมากกว่า แล้วเฟดก็ควรจะให้น้ำหนักกับการพยุงเศรษฐกิจ หรือดูแลตลาดแรงงานมากกว่าในตอนนี้
แล้วตัวประธานพาวเวลเองเขามองเรื่องนี้ยังไงครับ จุดยืนของเขาคืออะไร
คุณพาวเวลให้ความเห็นในทำนองว่า จากข้อมูลที่เฟดติดตามดูอยู่เนี่ย ผลกระทบของกำแพงภาษีต่อภาพรวมเงินเฟ้อจริง ๆ มัน ยังไม่รุนแรงแล้วก็เกิดขึ้นช้ากว่าที่คาดการไว้ค่ะ ซึ่งการที่ผลกระทบมันยังไม่ได้แรงมากอย่างที่กลัวกันในตอนแรกนี่เอง ที่มันพอจะเปิดช่องว่างให้เฟดตัดสินใจลดดอกเบี้ยลงมาได้ เพื่อที่จะดูแลปัญหาในฝั่งตลาดแรงงาน ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เร่งด่วนกว่าในตอนนี้
แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังต้องคอยระวังไม่ให้เงินเฟ้อที่มาจากภาษีมันลุกลามอยู่ดี
แน่นอนค่ะ อันนั้นสำคัญมาก คุณพาวเวลย้ำเลยว่าหน้าที่สำคัญของเฟดคือต้องป้องกันไม่ให้การขึ้นราคาจากผลของภาษี ซึ่งจริง ๆ มันควรจะเป็นแค่การปรับขึ้นของราคาแค่ครั้งเดียว ไม่ให้มันลุกลามกลายเป็นปัญหาเงินเฟ้อที่ฝังรากลึกขึ้นมาได้ แล้วเขาก็คาดว่าแรงกดดันด้านราคาจากเรื่องภาษีเนี่ยจะยังคงอยู่ต่อไปจนถึงปีหน้าเลยค่ะ นี่ก็คือโจทย์ใหญ่ที่เฟดต้องบริหารความสมดุลให้ได้จริง ๆ
โห เป็นโจทย์ที่ท้าทายมาก ๆ ครับ ฟังแล้วเหนื่อยแทนเลย ทีนี้คำถามสำคัญที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ แล้วเฟดจะเอายังไงต่อ จะมีโอกาสลดดอกเบี้ยอีกไหมในปีนี้ แล้วเราพอจะเห็นสัญญาณอะไรจากเอกสารคาดการณ์เศรษฐกิจ หรือที่เรียกว่า Dot plots บ้างไหมครับ
ค่ะ ถ้าเราดูแค่ตัวเลขค่ากลางหรือ median ใน Dot Plot ล่าสุดเนี่ย ก็จะเห็นสัญญาณว่ากรรมการเฟดส่วนใหญ่ มองว่าน่าจะมีการลดดอกเบี้ยได้อีก 2 ครั้ง ภายในสิ้นปี 2025 นี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีลดต่อได้อีกในปี 2026 แล้วก็ปี 2027 อีกปีละครั้งค่ะ
ลดอีก 2 ครั้งปีนี้ ฟังดูเหมือนเป็นข่าวดีตลาดน่าจะชอบนะครับแบบนี้
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าเพิ่งมองแค่ค่ากลางอย่างเดียว เพราะคุณพาวเวลเองเนี่ยก็รีบออกมาเบรกเรื่องนี้เหมือนกัน เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วความเห็นของกรรมการเฟดเนี่ยมันแตกออกเป็นสองฝั่งที่ขนาดเกือบจะเท่าๆกันเลยนะคะ คือมี 10 คนที่คาดว่าจะลดดอกเบี้ย 2 ครั้งหรือมากกว่านั้นในปีนี้ แต่อีก 9 คนเนี่ยคาดว่าจะลดน้อยกว่านั้น หรืออาจจะไม่ได้ลดเลยก็เป็นได้ค่ะ
โอ้โห เสียงแตกกันขนาดนี้เลยเหรอครับ แสดงว่าข้างในเฟดเองก็ยังบอกว่า ไม่แน่ใจมากๆเหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ คุณพาวเวลเลยต้องย้ำกับตลาดมาก ๆ เลยว่า Dot Plot เนี่ยมันเป็นแค่การรวบรวมความเห็นของคน 19 คนณเวลานั้น ไม่ใช่แผนการที่กำหนดตายตัว แล้วก็นโยบายการเงินของเฟดไม่ได้อยู่บนเส้นทางที่กำหนดไว้ล่วงหน้า เพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจในตอนนี้มัน highly unusual แล้วเฟดเองก็ไม่มีเส้นทางที่ปราศจากความเสี่ยง risk free path ให้เดินเลย ไม่ว่าจะตัดสินใจไปทางไหน มันก็มีความเสี่ยงทั้งนั้น ทั้งเสี่ยงที่เงินเฟ้อจะกลับมาพุ่ง หรือเสี่ยงที่ตลาดแรงงานจะทรุดลงไปอีก
สรุปง่ายๆก็คือ แม้แนวโน้มจะดูเหมือนว่าน่าจะลดดอกเบี้ยได้อีก แต่เอาเข้าจริง ๆ ก็ยังไม่แน่นอนเลย ต้องรอดูข้อมูลเศรษฐกิจกันแบบครั้งต่อครั้งไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่เลย การตัดสินใจจะเป็นแบบ meeting by meeting จริง ๆ ค่ะ คือต้องจับตาดูข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญที่จะออกมาในช่วงต่อจากนี้อย่างใกล้ชิดมาก ๆ เลย
เข้าใจแล้วครับ และปฏิกิริยาของตลาดการเงินล่ะครับ ต่อเรื่องทั้งหมดนี้ทั้งการลดดอกเบี้ย ทั้งคำพูดของคุณพาวเวล มันเป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ คือตอนแรกเลยตอนที่ประกาศลดดอกเบี้ย 0.25%เนี่ย ค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงตามปกติตามสูตรเลย แต่พอคุณพาวเวลเริ่มแถลงข่าวแล้วก็แสดงความกังวลมากๆเกี่ยวกับตลาดแรงงานอย่างที่เราคุยกันไปเนี่ย ปรากฏว่าดอลลาร์กลับแข็งค่าขึ้นมาซะงั้นค่ะ ส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือ Treasury Yields เนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นด้วย อย่างเช่นตัวรุ่น 5 ปีก็ดีดขึ้นประมาณ 6 basis points หรือราวๆ 0.06%ไปอยู่ที่ 3.65%ค่ะ
เอ๊ะการที่ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แล้ว bond yield ก็สูงขึ้นด้วย หลังจากที่คุณพาวเวลพูด มันสะท้อนว่าตลาดตีความเรื่องนี้ยังไงครับ ทำไมไม่เหมือนตอนลดดอกเบี้ยปกติ
ค่ะ มันสะท้อนว่าตลาดไม่ได้มองว่าการลดดอกเบี้ยครั้งนี้ เป็นการลดเพื่อเปิดเกมรุก หรือกระตุ้นเศรษฐกิจแบบที่เคยเป็นมา แต่มองว่ามันเป็นการลดเพื่อบริหารความเสี่ยง หรือที่เรียกว่า risk management cut มากกว่า เหมือนกับว่าเฟดกำลังซื้อประกันเพื่อป้องกันไม่ให้เศรษฐกิจมันทรุดตัวลงไปแรงๆ จากปัญหาในตลาดแรงงานที่เริ่มเห็นสัญญาณชัดเจนขึ้นนะคะ
อ๋อ คือลดเพราะกังวลไม่ใช่ลดเพราะมั่นใจว่าจะคุมสถานการณ์ได้ หรือจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจ
อารมณ์ประมาณนั้นเลยค่ะ คือท่าทีที่ดูไม่ค่อยมั่นใจของคุณพาวเวลเอง แล้วก็ความขัดแย้งกันของข้อมูลต่างๆ ที่ออกมา มันทำให้ตลาดไม่แน่ใจว่าจริง ๆ แล้วเฟดจะสามารถลดดอกเบี้ยต่อไปได้จริงแค่ไหน ท่ามกลางปัญหาเงินเฟ้อที่ก็ยังอยู่ แล้วก็ความเสี่ยงด้านตลาดแรงงานที่เพิ่มขึ้นมา มันเลยสร้างความไม่แน่นอนที่สูงมากๆในตลาดค่ะ
แล้วการสื่อสารของเฟดครั้งนี้มันค่อนข้างจะสับสนแล้วก็ดูขัดแย้งกันเองในหลาย ๆ จุดเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นข้อสังเกตที่สำคัญมากเลย คือด้านหนึ่งเฟดก็ยอมรับแล้วว่าตลาดแรงงานแย่ลงจริง ๆ แต่อีกด้านหนึ่งก็ดันไปปรับคาดการเงินเฟ้อในปีหน้าให้สูงขึ้นซะงั้น แต่ในขณะเดียวกัน Dot Plot ก็ยังส่งสัญญาณอยู่ดีว่าน่าจะลดดอกเบี้ยต่อได้อีก คือถ้าเราไปดู Dot Plot ของปีหน้า 2026 นะคะ จะเห็นเลยว่าจุดคาดการณ์ดอกเบี้ยของกรรมการแต่ละคนเนี่ย มันกระจายตัวกันมากๆเลย ซึ่งมันก็สะท้อนว่าแม้แต่คนกำหนดนโยบายเองก็ยังมองไปข้างหน้าได้ไม่ชัดเจนเหมือนกันเลยค่ะ ในตอนนี้
แล้วเราควรจะตีความสัญญาณที่มันดูขัดแย้งกันไปหมดแบบนี้ ยังไงดีครับ มันบอกอะไรเรา
ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าเฟดกำลังส่งสัญญาณแบบอ้อมๆ หรือเปล่าว่า ในระยะสั้นๆ นี้อาจจะต้องยอมหลับตาข้างหนึ่ง กับตัวเลขเงินเฟ้อที่อาจจะยังสูงกว่าเป้าหมาย 2%ไปอีกสักพัก เพื่อหันมาให้ความสำคัญกับการประคองตลาดแรงงานก่อน ซึ่งอาจจะถูกมองว่าเป็นความเสี่ยงเฉพาะหน้าที่ที่ใหญ่กว่าหรือเร่งด่วนกว่าในตอนนี้
เป็นไปได้ไหมว่า เป็นการเปลี่ยนลำดับความสำคัญชั่วคราว
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ เพราะในภาวะที่สัญญาณทุกอย่างมันดูขัดแย้งกัน แล้วก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนสูงมากๆ แบบนี้ ขนาดผู้กำหนดนโยบายเอง ยังดูไม่ค่อยมั่นใจเลยเนี่ย การตัดสินใจลงทุนต่างๆ ในช่วงนี้ก็คงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ อาจจะต้องมองหาการลงทุนในกลุ่มที่ค่อนข้างปลอดภัยหรือ defensive มากขึ้น หรือเน้นสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสดสม่ำเสมออย่างพวก income fund อะไรแบบนี้ เพื่อลดผลกระทบจากความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นได้สูงค่ะ
สรุปแล้วก็คือ การลดดอกเบี้ยของเฟดครั้งนี้ ไม่ใช่สัญญาณบวกเต็มร้อยแบบที่ตลาดอาจจะคาดหวัง แต่เป็นการปรับนโยบายท่ามกลางความกังวล แล้วก็ความไม่แน่นอนที่สูงมากๆ โดยเฉพาะเรื่องตลาดแรงงานที่กลายเป็นจุดโฟกัสสำคัญขึ้นมาเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ สิ่งที่นักลงทุนหรือคนที่ติดตามเรื่องนี้ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดที่สุดหลังจากนี้ไปเลยก็คือตัวเลขการจ้างงาน โดยเฉพาะสัญญาณการเลิกจ้างต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อในสหรัฐว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน เพราะ 2 ตัวนี้แหละค่ะจะเป็นตัวกำหนดการตัดสินใจครั้งต่อไปของเฟดแล้วก็จะกำหนดทิศทางของตลาดการเงินโลกได้อย่างแท้จริงเลยอ้อมีอีกนิดหน่อยค่ะ ที่คุณพาวเวลพูดถึง เหมือนเป็นข่าวดีเล็กๆ ท่ามกลางเรื่องน่ากังวล เขาพูดถึงความแข็งแกร่งของการลงทุนในพวกโครงสร้างพื้นฐานด้าน AI หรือพวกศูนย์ข้อมูลเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ต่างๆ อยู่หลายครั้งเหมือนกันค่ะ อันนี้อาจจะเป็นมุมบวกเล็ก ๆ ที่พอมีอยู่บ้าง
ครับ ก็นับว่าเป็นภาพรวมที่ซับซ้อน แล้วก็เต็มไปด้วยสัญญาณที่ต้องตีความกันอย่างระมัดระวังจริง ๆ นะครับสำหรับการตัดสินใจของเฟดในรอบนี้
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันวันนี้ มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงได้ไหมคะ
โอ้ได้เลยครับ น่าสนใจครับ
ค่ะ คือเมื่อเรามองดูสถานการณ์ที่เฟดกำลังเหมือนจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยู่นี่นะคะ ทั้งตลาดแรงงานที่ก็อ่อนแอลง เงินเฟ้อที่ก็ยังค้างอยู่สูง แล้วสัญญาณนโยบายต่างๆ ก็ยังดูขัดแย้งกันเองไปหมด มันพอจะเป็นไปได้ไหมคะว่าแรงกดดันทางการเมืองที่เราพูดถึงกันไปตอนต้นรายการนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครออกมายอมรับอย่างเป็นทางการเลยก็ตาม แต่อาจจะกำลังมีอิทธิพลแบบเงียบๆอยู่เบื้องหลัง ในการชี้นำว่าระหว่างปัญหาเงินเฟ้อกับการว่างงานเนี่ย ปัญหาไหนที่ถูกมองเป็นภัยที่เล็กกว่า หรือ a lesser evil ในช่วงเวลาที่กำลังจะนำไปสู่เหตุการณ์สำคัญทางการเมืองในอนาคตอันใกล้นี้
โอ้ เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้น่าคิดต่อยอดมาก ๆ เลยครับว่า สุดท้ายแล้วปัจจัยอะไรกันแน่ที่มีน้ำหนักมากที่สุดในการตัดสินใจของเฟดในภาวะที่ไม่ปกติอย่างยิ่งแบบนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการวิเคราะห์เจาะลึกทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ
ยินดีเสมอค่ะ